สวัสดีครับ แนะนำนะครับ Cino รุ่น A780 Bluetooth นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไร้สายนะครับ กรณีที่ซื้อไปแล้วยิง QR Code ภาษาไทยไม่ได้นะครับ คือปกติแล้วมันต้องยิงได้แบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมอันนี้กข1 2 3 4 5 สวัสดีครับเนี่ย
ได้
คือเป็น QR Code ที่เป็นภาษาไทยนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรผมจบ
แล้วถ้าบางท่านซื้อไปแล้วมันไม่มี คือว่ายิงแล้วมันไม่เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ มันจะต้องตั้งค่าก่อนเล็กน้อยนะครับ โดยผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ มันจะเป็น ใบตั้งค่าลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวให้ยิงตามผมเลย เดี๋ยวผมจะยิง format ทิ้งก่อน
เหลือไฟล์แล้วผมจะถ่าย
ตอนนี้ผม format เครื่องก่อน เวลาจับคู่ก็ยิงบาร์โค้ดใต้ฐานตัวนี้นะฮะ
ตัวเครื่องรุ่นอะไรนะครับพี่
แล้วมันจะร้องเต๊ะๆอย่างนี้ครับ รอสักครู่หนึ่ง โอเค พอเสียงอย่างนี้ปุ๊บไฟที่ฐานติดค้างก็คือเชื่อมต่อได้แล้วเอาผมลองยิงบาร์โค้ดไทยหน่อย
มันก็จะมีแบตเตอรี่ตัวหนึ่งครับเขาเรียกว่า
นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
เป็นตัวเซฟ
โอเค
ข้อมูล ไฟล์
วิธีการตั้งค่าเลยก็คือดาวน์โหลดกระดาษใบนี้ไปนะครับ แล้วยิงตามนี้เลย
เบื้องต้น
1 2 3 4 5 ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็1 2 3 4 5 ฝั่งขวา
เครื่องแบบนี้ครับจะมี
ยิงโปรแกรม
ด้านล่าง
รอแป๊บนึง แล้วก็ยิงอันที่2
จะให้ดูจอ
3 4 5นะครับ แล้วก็ยิงต่อไปเลยฝั่งขวา1 2 3 4 5โอเค ลองเทสอีกทีหนึ่ง
ด้านล่างเปิดฝาออกมาครับเปิดฝา
ชึบเนี่ยก็จะได้แล้ว
เรามือล้วงเข้าไปก็จะเป็นที่
นะครับ แค่นี้เลยนะครับ ก็จะยิง
จะไม่
QR Code ภาษาไทยได้แล้วนะครับ ตัว QR Code ภาษาไทยเนี่ยผมไป generate มาจากหน้าเว็บนะครับ ชื่อเว็บว่า The QR Generator นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ตัวเว็บนี้ไว้แล้วกัน เนี่ยก็แค่ ใส่คำภาษาไทยไปเลย สวัสดีครับอะไรเงี้ยครับ
ด้าน
เนี่ยแล้วเราก็ไปดาวน์โหลดรูปนี้มาใช้งานเท่านั้นเองนะครับผม โอเคสำหรับการตั้งค่าให้มันอ่าน QR Code ภาษาไทยของ Cino A780 Bluetooth มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ว่า